สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมคิดว่าแฟนๆคลับผมทาง YouTube เนี่ยคงจะสงสัยนะครับว่าผมหายไปไหนมาตั้ง สอง อาทิตย์ไม่ทำคลิปลงเลย แต่ถ้าเป็นเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook ส่วนตัวหรือแฟนเพจก็คงจะรู้แล้วนะครับ เพราะว่าผมได้โพสต์ชี้แจงไปแล้วว่า ผมบังเอิญเคราะห์ร้ายนะครับ ทั้งผมและครอบครัว ติดโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามอยู่นะครับ ก็อีกประมาณ สอง วันนะครับ จะครบ สิบสี่ วัน ผมจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้แล้ว ซึ่งตอนนี้ร่างกายผมรวมทั้งครอบครัวผม ปลอดภัยหายห่วงสบายดีมากๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกๆกำลังใจนะครับ ที่คอยมีให้ผมตลอดนะครับสำหรับวันนี้ผมเลยมาทำคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับชามซิ่งของ X-Max สามร้อย นะครับ ซึ่งผมได้จัดโปรโมชั่นนะครับ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมส่งเท่านั้นนะครับ ผมการันตีเลยวิ่งได้ดีวิ่งได้จริงนะครับ เพราะว่าสำหรับ X-Max เนี่ย ผมคิดค้นค้นหาและเทสกันมาพอสมควรนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะรู้เรื่องอัปเดตอาการของผมว่าช่วง สิบสี่ วันเนี่ยผมต้องเจออะไรบ้าง และมีข้อคิดอะไรบ้างเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย เอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับโควิดให้ฟังกัน แต่สำหรับวันนี้ไปชมคลิปชาม X-Max กันก่อน ลุย